ครับผมสวัสดีทักทายนะครับทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณนะครับที่รับชมเป็นกำลังใจครับผม วันนี้ครับก็อยู่แปลงหญ้ากินนีนะครับบอมบาซ่าของพี่น้องเกษตรกรมัดกว้างนะครับ ซึ่งปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับสำหรับสวนนี้นะครับและอีกหลายๆสวนนะครับช่วงนี้ครับเกษตรกรผู้นำหญ้าไปจำหน่ายนะครับก็มีรายได้จากการขายหญ้าเพิ่มขึ้นนะครับ สืบเนื่องมาจากสาเหตุใดบ้างเดี๋ยวจะสอบถามคุณพ่อแหลมนะครับให้รับชมนะครับรับฟังเป็นข้อมูลนะครับ และช่วงนี้ครับการดูแลการจัดการนะครับในพื้นที่ที่ปลูกหญ้ากินนีบอมบาซ่านะครับผมก็มีการนะครับเร่งการเจริญเติบโตบำรุงให้เจริญเติบโตได้เร็วนะครับผมซึ่งครับผมสืบเนื่องมาจากนะครับช่วงนี้หญ้าก็จะถอกเมล็ดนะครับผมจะต้องมีวิธีการจัดการนะครับให้เขาหยุดการถอกเมล็ดและการดูแลนะครับการจัดการเรื่องให้ฝุ่นให้ปุ๋ยช่วงไหนนะครับ ควรให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนะครับจึงจะเหมาะสมและช่วงไหนที่ไม่เหมาะสมที่จะเพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยในพื้นที่สำหรับหญ้ากินนีบอมมาซ่านะครับผม ครับสำหรับรอบผลผลิตในการตัดนะครับเพื่อจำหน่ายสำหรับหญ้ากินนีบอมมาซ่านะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับซึ่งแปลงนี้ก็ตัดไปจำหน่ายได้แล้วนะครับที่ท่านเห็นในคลิปกับผมนะครับผม สาเหตุที่ต้องเร่งตัดช่วงนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากนะครับเป็นช่วงที่หญ้าจะถอกเมล็ดนะครับไม่ว่าจะ เป็นหญ้าทางธรรมชาติหรือหญ้าที่ปลูกนะครับถ้าไม่ตัดออกเขาก็จะถอกเมล็ดนะครับผม ซึ่งจะไม่ส่งผลดีต่อผลผลิตในรอบต่อไปนะครับ แต่หญ้าไม่ตายนะครับเขาก็จะผลิตต้นใหม่ขึ้นมาแต่มันจะโตช้า ซึ่งส่งผลเสียต่อการนำไปจำหน่ายนะครับ แล้วเมื่อเราตัดออกไปแล้วนะครับผมระยะไหนนะครับที่ควรให้ฝุ่นให้ปุ๋ยสำหรับหญ้าชนิดนี้นะครับผม ติดตามครับ ครับผมนี่คือแปลงหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับที่ตัดออกไปแล้วนะครับผมเหมาะสมที่จะ เพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยนะครับลงในพื้นที่นะครับเพราะนะครับมีช่องว่างพอที่จะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงไปสู่พื้นดินโดยตรงนะครับไม่ตกค้างอยู่ที่ใบและลำต้น มากจนเกินไปนะครับ และการรดน้ำนะครับถ้าเป็นฤดูร้อนนะครับหรือฤดูหนาวนะครับซึ่งฝนไม่ตกก็จำเป็นจะต้อง รดน้ำนะครับ ทุกครั้งเมื่อให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงในพื้นที่นะครับ เพื่อช่วยให้นะครับย่อยสลายฝุ่นปุ๋ยที่ ให้ลงไปในพื้นที่นะครับผมและให้ความชุ่มชื้นแก่หญ้าชนิดนี้นะครับผม เร่งและกระตุ้นช่วยนะครับในช่วงนี้เหมาะที่จะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงไปในพื้นที่นะครับฝุ่นที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝุ่นขี้ไก่นะครับ ช่วงนี้เหมาะครับเพราะมีพื้นที่ว่างนะครับ เหมาะสมที่จะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงในพื้นที่ลำต้นใบยังไม่แผ่ปกคลุมและขยายมากเกินไปนะครับ ช่วงนี้ครับถ้าโตประมาณนี้ครับเกษตรกรก็จะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเมื่อตัดหญ้าออกไปแล้วครับผม อันนี้คือแปลงที่เหมาะสมนะครับต่อต่อมานะครับแปลงที่ไม่เหมาะสมนะครับที่จะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงในพื้นที่นะครับผม ก็คือแปลงนี้ครับถ้าหญ้าเรานะครับเจริญเติบโตประมาณนี้ครับ ช่องว่างพื้นที่ ในการที่จะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเพิ่มลงไปในพื้นที่ ก็ค่อนข้างจะมีน้อยนะครับทำให้นะครับผมฝุ่นปุ๋ยนะครับที่ใส่ลงไป ติดค้างตามใบหรือลำต้นไม่ลงสู่พื้นดินโดยตรงนะครับผม คือไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในการให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงในพื้นที่จึงไม่เหมาะสมที่จะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงในพื้นที่ในตอนนี้นะครับในช่วงนี้หญ้าในหญ้าที่เจริญเติบโตระยะนี้นะครับ นี่นะครับผม ความแตกต่างนะครับ แต่เมื่อตัดออกไปนะครับเมื่อตัดออกไปแล้วมันก็จะหวนกลับมาเป็นแปลงนี้นะครับ ถ้ารอบถ้ารอบผลผลิตเขาตัดแปลงนี้ออกปั๊บนะครับผม เมื่อหญ้าเจริญเติบโตได้ประมาณนี้ก็จะเริ่มให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงในพื้นที่นะครับผม ยังไม่ให้เจริญเติบโตมากเกินไป นะครับ ครับผมสืบเนื่องมาจากช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับในการให้น้ำลงในพื้นที่ก็ไม่ค่อยจะสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับคือไม่ค่อยได้เปิดใส่ในแปลงหญ้านะครับ นี่ครับอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่เหมาะสมที่จะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงในพื้นที่นะครับนี้ก็เห็นร่องรอยการรดน้ำนะครับค่อนข้างชุ่มเลยทีเดียวนะครับเมื่อให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงในพื้นที่นะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับผม ข้อเสียอีกอย่างนะครับสำหรับหญ้าที่เจริญเติบโต มากเกินไปในช่วงที่ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนะครับ ถ้านะครับฝุ่นปุ๋ยติดค้างที่ใบจะทำให้ใบไม่สวยไม่งามนะครับผม เป็นลายเป็นจุดจะทำให้การนำไปจำหน่ายนะครับ ไม่เป็นที่ต้องการของลูกค้าส่งผลเสียต่อผู้ปลูกหญ้าชนิดนี้ด้วยนะครับ มันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ในการใช้ระบบน้ำนะครับมีคนสอบถามเข้ามา ระหว่างการใช้ น้ำคลองหรือสายยางนะครับผม ในการรดหญ้าชนิดนี้กับการใช้ การเจาะบาดาลนะครับ โดยใช้ไดปั๊มน้ำเป็นตัวดึงน้ำขึ้นมาและติดตั้งระบบสปริงเกอร์นะครับเดินท่อติดตั้งระบบสปริงเกอร์นะครับผม มีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนี่ครับเริ่มออกดอกก็มีนะครับถ้าเกี่ยวไม่ทัน ในแปลงนะครับผม ถ้าเป็นสายยางนะครับหรือน้ำคลองนะครับ ก็ถ้าปล่อยเข้าแปลงนะครับเขาจะปล่อยทีละเยอะ อยู่ได้นานเหมือนกันนะครับอยู่ได้นาน ไม่ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับเหมือนใช้สปริงเกอร์นะครับผม คืออัดเข้าเต็มที่นะครับ แต่ต้องมีการเตรียมพื้นที่ที่ดีพอสมควรนะครับให้น้ำอยู่ในพื้นที่แปลงหญ้าของเราโดยตรงไม่ไหลบ่าไปที่อื่นนะครับผม จะได้ตรงปล่อยเข้าเต็มที่อาจอยู่ได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ หรือ สองอาทิตย์สามอาทิตย์อยู่ที่ปริมาณน้ำที่ปล่อยเข้าไปในแปลงสำหรับการใช้ การปล่อยน้ำเข้าแปลงไม่ว่าจะเป็นวิธีการสูบเข้านะครับหรือใช้สายยางรด นะครับผมสองอย่างนะครับ สำหรับการปล่อยน้ำเข้าในแปลงนะครับมันก็มีจากการ สูบจากคลองขึ้นมาใส่หรือใช้สายยางในการปล่อยเข้าไปนะครับสายยางใช้ได้สองกรณีนะครับก็คือ ลดเลยก็ได้หรือจะ ใช้เป็นพ่วงเข้ามาแล้วสูบเข้าในแปลงก็ใช้ได้นะครับสำหรับสายยางนะครับผม จะอยู่ได้นานครับพวกนี้คือปล่อยเข้าหนักๆแล้วก็ปล่อยไว้ อยู่ที่ปริมาณน้ำนะครับปล่อยมากก็อยู่ได้หลายวันนะครับปล่อยน้อยก็อยู่ได้ไม่หลายวันนะครับสำหรับสปริงเกอร์ก็จะได้ความสะดวกสบายครับคือเปิดใช้เวลาไหนก็ได้นะครับผมเช้าเย็นนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผมแต่มันจะมีระยะการให้ความชุ่มชื้นนะครับ ค่อนข้างจะน้อยกว่าพวกปล่อยเข้าโดยตรงนะครับ ก็อยู่ที่ปริมาณน้ำที่เราลดลงในแปลงหญ้านะครับว่ามากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับสองอย่างนะครับผม ใช้สูบนะครับแล้วก็ใช้ สปริงเกอร์ในการจ่ายน้ำนะครับผมต่อไปเราไปฟังข้อมูลจากพ่อแหลมนิดนึงนะครับช่วงนี้ว่าทำไมการตลาดถึงดีขึ้นนะครับในการจำหน่ายหญ้าช่วงนี้นะครับเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดครับติดตามครับผม ครับช่วงนี้ก็อยากถามพ่อแหลมนะครับเรื่องการตลาดในการขายหญ้าเราช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผม
ช่วงนี้ก็เพิ่งพ่วมได้ขายครับ
ครับ
เพราะว่าหญ้าช่วงนี้หญ้าธรรมชาติมันออกดอกแล้วมันก็เศร้าแย่บ่ค่อยมีหญ้าแล้วก็ ช่วงนี้หญ้า เฮาปลูกนี่ก็พ่อพ่วมสิได้ขายเนี่ยเพราะว่าช่วงหลังนั้นขายยากครับช่วงหน้าฝน
ครับ ถามเอาความรู้นะครับไปให้ท่านที่รับชมคลิปว่า หญ้านะครับมันออกดอกทุกชนิดนะพ่อแหลมนะ
ครับ
ช่วงเดือนไหนครับผม
ปลายเดือนกันยาเนี่ยครับ
ปลายเดือนกันยา
ต้นเดือนต้นเดือนกันต้นเดือนตุลานี่จะออกดอกหมดแล้วหญ้าธรรมชาติ
ครับต้นเดือนตุลาออกดอก
ออกดอกหมดแล้ว ครับ
ครับยาวไปถึงไหนครับ
ก็หมดแล้วปลายเดือนปลายเดือนกันยานี่ช่วงต้นเดือนตุลาคือหญ้าธรรมชาติหญ้าต่างๆออกดอกหมดแล้ว
ครับผม ระยะประมาณนั้นนะครับผม
ครับครับ
ช่วงนี้จากรายได้เราแต่ก่อนนะครับ ต่างกันเยอะไหมเพิ่มขึ้นมาเยอะไหมครับผม
ก็ ต่างกันเยอะก็ช่วงหน้าฝนนี่แทบไม่ได้ขายเลย
ครับ
ช่วงนี้ก็เพิ่งพอได้ขาย ถึงว่าใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพื่อให้มันเจริญเติบโตไวๆให้ให้ไม่ทันขาย
ครับ แต่ก่อนอาจจะเอาตีขั้นต่ำห้าร้อย
ครับ
เพิ่มขึ้นมาอีกไหมประมาณสองสามร้อยไหมครับช่วงนี้
ครับครับครับประมาณนั้นแหละครับ
ครับผม เยี่ยมนะครับช่วงนี้ก็พอยิ้มได้แล้วเพราะว่าดังที่พ่อแหลมบอกนะครับหญ้าจากทางธรรมชาติ
ครับ
จะออกดอกนะครับ
ครับ
ถ้าเขาออกดอกเขาตายใช่ไหมพ่อ
ครับ
ครับ
หยุดการเจริญเติบโตคือเหมือนข้าวนะออกดอกแล้วมันก็ตาย
ครับเอาแล้วของเรามันไม่ออกนะครับ
ออกแต่ว่าเราตัดตอก่อนก่อนที่มันจะออกดอกเพื่อให้หญ้ามันเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่เพื่อให้มันแทงหน่อขึ้นมาใหม่เร็ว
ครับ ถ้าเราปล่อยเขาก็ออกเหมือนกัน
ถ้าเราปล่อยมันเขาก็ออกเหมือนกันแต่ว่าหญ้าเราก็จะตาย
ครับ
มันก็จะมันก็จะโตช้า ไม่ทันขาย
ครับ
เราต้องตัดก่อนที่มันจะออกดอกเพื่อให้มันแตกกอใหม่
ครับที่ว่าตัวช้าคือเขาจะแทงแทงหน่อใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ต้นใหม่มันจะตัวช้ากว่าปกติ
ครับ
ที่เรา
ตัดก่อนที่มันจะออกดอกเพื่อให้มันแตกกอโตขึ้นไวๆกว่า
ครับ ถ้าเป็นฤดูทั่วไปที่หญ้าไม่ออกดอก ก็ไม่เป็นไรครับมันจะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่หญ้าเขาจะออกดอก
ครับ ครับ
ครับ
มาช่วงที่มันจะขยายพันธุ์
ครับผม ข้อมูลตรงนี้ขอบคุณพ่อแหลมมากๆครับ
ครับครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับและก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่พอจะมีรายได้ ที่พอจะมีรายได้นะครับเพิ่มขึ้นจากการทำการเกษตรในการปลูกหญ้านะครับผม พบกันใหม่ครับคลิปต่อไปสวัสดีครับผม